การประชุมคณะอนุกรรมการโครงการเงินดิจิทัล 10,000 บาทล่าสุดวันที่ 17 มิถุนายน 67 ที่ประชุมได้มีมติให้กระทรวงพาณิชย์กลับไปทบทวนโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนและเครื่องใช้ไฟฟ้าว่าจะสามารถใช้สิทธิ์เข้าร่วมโครงการเงินดิจิทัล 10,000 บาทได้หรือไม่ หลังจากที่นายกรัฐมนตรีนั้นกังวลว่าสินค้าสมาร์ทโฟนและเครื่องใช้ไฟฟ้าบางชนิดนั้นเป็นสินค้านำเข้าจากต่างประเทศ ถ้าให้ซื้อได้เนี่ยจะส่งผลกระทบทำให้เงินไหลออกนอกประเทศหรือไม่อย่างไรนั้น หลังจากก่อนหน้านี้ทางกระทรวงการคลังออกมายืนยันว่าสามารถใช้ซื้อสมาร์ทโฟนได้ แต่ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะครับ ล่าสุดทางกระทรวงพาณิชย์ก็เลยจะนำกลับไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่าสรุปแล้วเงินดิจิทัล 10,000 บาทจะสามารถใช้ซื้อโทรศัพท์สมาร์ทโฟนและเครื่องใช้ไฟฟ้าได้หรือไม่ ก็จะได้คำตอบที่ชัดเจนประมาณ 2 อาทิตย์จากนี้ ก็ต้องมาลุ้นกัน ตอนแรกเหมือนจะได้ ตอนนี้ยังไม่ชัวร์ครับ ในการใช้ซื้อสมาร์ทโฟนและเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ